ในระหว่างตั้งครรภ์จะต้องฉีดวัคซีนกี่เข็ม ฉีดวัคซีนกี่อย่าง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาบอกว่าในระหว่างตั้งครรภ์หญิงตั้งครรภ์นะคะจะต้องฉีดวัคซีนอะไรบ้าง ที่แน่ๆก็คือฉีดวัคซีนหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือป้องกันคอตีบกับบาดทะยักค่ะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนจะฉีดบาดทะยักอย่างเดียวนะคะ แต่ตอนนี้ในช่วงหลายปีก่อนนะคะ สองสาม ปีก่อนมีการระบาดของโรคคอตีบ ก็เลยเปลี่ยนมาให้เป็นฉีดวัคซีนคอตีบกับบาดทะยักในเข็มเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ฉีดสองเข็มนะคะ คุณแม่ก็จะแทนที่จะได้รับวัคซีนบาดทะยักอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้ก็จะคอตีบบาดทะยักมาด้วยกันเลยค่ะ ศูนย์จุดห้า ซีซี ฉีดที่ต้นแขนนะคะ ฉีดเข็มแรกทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็เข็มต่อไปห่างกันหนึ่งเดือน แล้วก็เข็มที่สามห่างกันหกเดือนถึงหนึ่งปีนะคะ แล้วก็มีเข็มฉีดกระตุ้นอีกเข็มหนึ่งก็คือ ห่างจากเข็มที่สามสิบปีค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะลืมนะคะ บางทีคนที่จะฉีดเข็มที่สามห่างกันหกเดือนก็ยังลืมเลยนะคะ ค่ะสำหรับคุณแม่ที่ ตั้งครรภ์นะคะ ถ้าเคยฉีดวัคซีนบาดทะยักครบสามเข็มมาก่อน แล้วก็ตั้งท้องนะคะ การตั้งท้องครั้งนี้ห่างจากการฉีดวัคซีนบาดทะยักเข็มที่สามไม่เกินสิบปี ไม่ต้องฉีดนะคะ หรืออาจจะฉีดกระตุ้นเข็มเดียวก็ได้นะคะ หรือไม่ฉีดก็ได้นะคะ ถ้าคุณแม่มีประวัติที่แน่นอนจำได้ มีการลงสมุดไว้ มีการลงในคอมพิวเตอร์ไว้ สามารถพิสูจน์ได้ว่าท่านได้รับวัคซีนบาดทะยักไม่เกินสิบปี ท้องนี้ไม่ต้องฉีดเลยค่ะ สำหรับคุณแม่ที่ฉีดเกินเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรนะคะ ได้รับวัคซีนเกินไม่เป็นอะไร แต่ว่าอาจจะมีอาการบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดนะคะ ป้าปอเคยเป็นนะคะ เมื่อก่อนมันจะยังไม่มีสูตรว่าวัคซีนเกินใช่ไหมคะ ป้าปอท้องลูกคนที่หนึ่ง พอท้องลูกคนที่สองก็ฉีดวัคซีนอีก ปรากฏว่าบวมแดงร้อนจนตกใจนะคะ บวมใสๆ แล้วก็เจ็บๆคันๆ ค่ะ ก็ประคบน้ำเย็นนะคะ เพราะว่ามันบวมมันแดงค่ะ อาการบวมแดงมันก็จะได้ทุเลาลงนะคะ วันแรกประคบน้ำเย็นนะคะ วันต่อมาหมายถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมาถึงจะประคบอุ่นนะคะ เพื่อให้มัน ละลายริ่มเลือดละลายน้ำที่คั่งอยู่นะคะ ความบวมก็จะลดลงนะคะ ความแดงความช้ำก็จะลดลง อาการปวดก็ดีขึ้นนะคะ กินยาได้ไหมกินยาได้ค่ะ พาราเซตามอลนะคะ ค่ะ ก็คงจะช่วยให้คุณแม่สบายใจขึ้นนะคะ มีทั้งคุณแม่ที่จะต้องฉีดวัคซีน และคุณแม่ที่ไม่ต้องฉีดวัคซีนนะคะ ถ้าฉีดวัคซีนตอนนี้ก็เป็น ดี ที นะคะ ป้องกันคอตีบกับบาดทะยักไปด้วยกันเลยนะคะ คุณแม่สบายใจแล้วนะคะ ลูกจะได้ไม่เป็นคอตีบไม่เป็นบาดทะยักด้วยค่ะ คุณแม่ก็ไม่เป็นด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากคุณแม่เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ